Hi สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที พี เค Tomioka Pingkung นั่นเอง วันนี้นะครับผมก็จะมาทำรูบิกให้เป็นประเทศต่างๆ อี พี ที่สี่ ก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วเข้าสู่เนื้อหากันเลย อี พี ที่สี่นะครับ ผมก็จะทำประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามตรงกลางจะเป็นดาวสีเหลือง แต่ผมจะแทนด้วย center สีเหลืองครับ ประเทศเวียดนามตรงกลางจะเป็นดาวสีเหลืองและล้อมรอบไปด้วยสีแดง เพราะฉะนั้นสีที่เราเล่นก็คือ สีแดงต้องอยู่ด้านหน้า สีเหลืองต้องอยู่ด้านบน การทำวิธีการทำนะครับ ก็จะเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลย ก็กลางขึ้น สองบนขวา กลางขึ้น สองบนขวา ทำไปแปดรอบนะครับ อ่า ได้แล้ว คลิปผมนะครับ ขอเปลี่ยนวันลงคลิปนะครับ คลิปผมจะลงทุกวันจันทร์และพฤหัสนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย